สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางนะครับลาวสามัคคีเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ ลาวสามัคคี กับผลออก 36613ครับ 36613เนาะมันเอาของ VIP มาออก <laughs> ส่วนตัวที่ผมเน้นให้คือเลข7นะครับ เลข7ก็ระวังเลข1นะครับ7ไม่มาเนาะมาเลข1แต่ถ้าว่าใครวิ่งโลดนะครับ ถ้าว่าเล่น7กับเลข1นะครับ ก็น่าจะเข้านะครับ ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ผลออกนะครับ12271นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลข1นะครับ เน้นให้คือเลข1ก็ระวังเลข7นะครับก็มาด้วยกันเลยทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้ง1ทั้ง7จุดวินเข้านะครับ1771นะครับตัวกลับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับตัวเจาะเข้าที่1771เนาะนะครับตัวที่ผมเน้นให้15ไม่เข้านะครับมาเข้าที่17กลับไปต่อที่ลาว VIP นะครับลาว VIP ผลออก923 59เสียดายเนาะนะครับไปไม่ถึงฝันนะครับ ได้แค่58ออก59ใครได้ วิ่งโลดนะครับเลข5ตัวเน้นนะครับ วันนี้ตัวเน้นเข้าเกือบหมดเลยเนาะนะครับ ก็มีสามัคคีอย่างเดียวที่ไปเข้าตัวแทนเขานะครับคือเลข1นะครับก็คือ5วิ่งโลดนะครับออก59นะครับ59ก็เฉียดไปนิดนึงแต้มเดียวนะครับ ครับก็มาตามมาต่อสำหรับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับวันที่21นะครับ วันที่21 เดือน 5 นะครับ พ.ศ. 2568 ก็เริ่มจากลาวสามัคคีกันก่อนเนาะ ครับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วนะครับ เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นเนาะ ไม่มีใครทราบนะว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ มาดูลาวสามัคคี ลาวสามัคคีนะครับ วันนี้ชุดวิน 23190 23190 เลขเด่นนะครับ ให้ที่ 2 กับ 3 ผมเน้นให้ที่เลข 3 นะครับ ก็จับให้ที่ มันจะเข้าตัวเก่าไหม ไม่เป็นไรเนาะนะครับ จับ 31 39 แล้วก็ 30 กับก็ถ้าใครจะเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติม 19 ไปด้วยนะครับ ตัวประกบมาด้วยกันนะครับ 1991 นะครับ ส่วน 3 ตัวผมจับให้ที่ 5 3 9 5 3 9 แล้วก็ 591 ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ ตัวรองคือจับตัวประกบมาด้วยกันนะครับ หรือใครจะตัดเล่นก็ได้เนาะ 9119 นะครับ ส่วนแนวทางหลักๆผมเน้นที่เลข 3 ก็ติด 39 เนาะ 39 39 นะครับ ก็ระวังเลข 9 กลับหัวด้วยเนาะนะครับ 39 ก็ระวัง 36 ด้วยเพราะว่ามันออก 66 ใช่ไหมนะครับ มันออก 66 ก็ระวังมันกลับหัววันนี้นะครับ ก็จะเป็น 39 กับ 36 นี่แหละ 2 ตัวนี้แหละ ก็ระวังไว้นะครับ ครับต่อที่สามัคคี สามัคคี VIP นะครับ วันนี้ชุดวินผมให้ที่ 49 235 นะครับ 49 235 เลขเด่นนะครับ ให้เลข 4 กับเลข 9 ก็เน้นที่เลข 9 นะครับ ก็จับให้ 3 ชุด 92 93 95 ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ 92 93 แล้วก็ 95 นะครับ ติดเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ ระวังเลขเด่น วันนี้ไม่มี 7 เนาะ ก็มี 9 ตัวเดียวที่ จะกลับหัวได้นะครับ 3 ตัวผมจับให้ที่มันได้ตัวเดียวกันเลยนะครับ 5 93 หรือ 39 ก็ได้นะครับ 593 539 เนี่ยได้ชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ 6 9 3 หรือ 6 3 9 ก็ได้นะครับ ชนกันที่ 93 นะครับ ชนกันที่ 93 ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาก่อนนะครับ สามัคคีนี่มันชอบสลับกันออกหรือว่าเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ เน้นที่เลข 9 เนี่ยเลขเด่น 39 เนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าสามัคคีก่อนหรือว่าสามัคคีวีนะครับ ก็มีโอกาสลุ้น ก็ติดตัวเดียวกันนี่เนาะนะครับ จุดรองก็เป็น 95 นะครับ ครับก็ตามนี้เนาะสามัคคี VIP นะครับ ก็ระวังเลข 6 เนี่ย 9 กับ 6 ชอบมาด้วยกันนะครับ จะเป็น 96 693 หรือ 694 ก็ได้ เพราะเลขเด่นอีกตัวผมไม่ได้จับนะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ หรือว่าวินเอาเลยก็ได้เนาะนะครับสำหรับแนวทาง ครับต่อที่ ลาว VIP วันนี้ชุดวินผมให้ที่ 34518 34518 นะครับ ส่วนเลขเด่น ได้ 3 กับ 4 กับเลขเด่นได้ 3 กับ 4 ผมเน้นในที่เลข 3 นะครับ ก็เจาะให้ 35 31 แล้วก็ 38 ส่วนท่านที่เล่นเลข 4 ก็เล่นไปเลย 45 41 48 ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ 42 43 แล้วก็ 45 ครับ ก็อย่าลืมเลขเด่นด้วยนะครับ 49 ตัวนี้เหมือนกันครับ 21 29 แล้วก็ 20 นะครับ ยึดเลขเด่นเป็นหลักจับได้ 6 ชุดนะครับ รวมกับเลขเด่นมาด้วยกันก็เป็น 7 นะครับ แต่ถ้าจับในชุดวินเลยนะครับ ก็จะได้ 10 ชุดนะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมจับให้ที่ 531 631 ฉะนั้นแนวทางของผมเน้นไปที่ 31 นะครับ 31 ครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับ ใครที่รับแนวทางนะครับ อันนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับ ท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในวันที่ 21 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้า ขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ